ผนังอาคารนะครับรั่ว
ท่อ
ใช่ครับ
ท่อน้ำเหรอ
ที่ติดในผนัง
อ๋อ
แล้วก็พวกรอยร้าว
เมื่อคืนไฟน้ำแต่ไม่ได้
มันก็จะลาม
เนี่ยรอยร้าว
อ๋อครับ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผนัง
ส่วนมากจะหนักจะคือตรงกลางจะไม่เท่าไหร่ครับส่วนมากจะเป็นตรงริมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นจะหนัก
อ๋อครับ
ครับ
อืม
ใช่เหมือนตรงกลางมันแข็งอะพี่แล้วแบบเวลามันตอนมันสั่นมันฝั่งริมมันจะไอ้นั่นมากกว่า
อืมอืม
ครับ
แต่ดูจากเสาถ้าเราสังเกตจากเสานี่คือโอเคเลยตัวเสานี่ยัง
เสาไม่เป็น
คือโครงสร้างยังไม่ได้แล้วอันนี้มันเป็นส่วนผนังเนี่ยจะร้าวอะเสานี่จะแข็งแรงมากยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ฝั่งมันไม่ค่อยมีอะไร
หน้าต่างกระจกไม่
ไม่ค่อยมีไม่มี เราฝั่งนี้
แล้วระหว่างที่ไหวนี่สัญญาณเตือนภัยมันมีอะไร ดังไหมฮะ
ไม่มีครับมันแค่เหมือนหน้ามืดเฉยๆความดันขึ้น
ไม่แล้วคือหลังจากนั้นทางคอนโดมีสัญญาณอะไรไหมฮะ
เรา
ก็
ไม่ได้เปิด bell นะเพราะว่ามันจะ bell ดังเฉพาะตอนมีเหตุไฟไหม้อย่างเดียว
คือให้ลูกบ้านออกจากตึก ใช่ครับ
อ๋อเฉพาะไฟไหม้อย่างเดียวเลยอ๋อ
เราไม่ได้จับพวก
นี่รอยสัก
การสั่นสะเทือน
สั่นสะเทือนใช่ไหมฮะอ๋อเข้าใจ
เราจับ heat กับ smoke ครับ
อืม
ตอนนี้ก็
แล้วเราใช้ประชาสัมพันธ์ยังไงฮะแจ้งเตือนแจ้งในไลน์อ๋อแจ้งในไลน์
ก็แจ้งในไลน์
ทั้งหมดกี่คนครับในอาคาร
300กว่าห้อง
ถ้า unit ทั้งหมดมัน316แต่ว่าอยู่ไม่ถึงประมาณก็
ประมาณ 70%
70 ประมาณ70
ประมาณ200กว่าคน
200
ใช่
200 กว่ายูนิต
200 กว่า
ใช่
ครับก็ประมาณ 10% ที่เป็นผู้สูงอายุ
แล้วตอนนี้
อืม
แต่ตอนนี้ลูกบ้านออกไปเยอะมากเมื่อวานออกไปเยอะตอนนี้ส่วนมากก็เป็นแบบผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มาทำงานจากต่างจังหวัด
ก็มีบางส่วนที่
ที่มาทำที่นี่เขาก็ไม่มีที่พักเขาก็ต้องแบบอยู่
อืม
แสดงว่าเมื่อคืนก็
ไม่สบายใจก็ม
มาค้างที่นี่
ครั้งนี้บางคนนอนล็อบบี้เยอะพี่
านอนล็อบบี้ข้างล่าง
อ๋อ
นอนล็อบบี้เพราะว่า
โอ้
ล็อบบี้
ไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแต่ว่าบางคน
มีมานอนล็อบบี้ข้างล่างด้วยนะครับเนี่ย
เผื่อเกิดอะไรจะได้ออกเร็ว
ไม่กล้า
รายได้เมื่อวานเปิดแอร์ให้เลย
นอนล็อบบี้ปลอดภัยกว่า
โอ้โหครับครับโอ้
เนี่ย
โอ
ลักษณะนี้จะเยอะ
้ อืมครับ
น่าจะเป็นลักษณะที่โครงสร้างนะมันจะประกอบกันที่ว่า
วัสดุตกแต่งเขาเรียกเป็นวัสดุ
ช่วงกลางของตึกจะมีปัญหาเยอะ
ตกแต่ง ใช่ใช่มันจะตัวซับแรง แต่พวกเสาพวก
นี่ล้าวหมดเลยใช่
เนี่ยนะฮะ
แต่ยังไม่มี
ฝั่งนี้
โหนี่ล้าวมาถึงเสาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ชั้น8น่าจะเยอะกว่านี้
แล้วตอนนี้คือ
โอ้นี่เสาตัวนี้นี่น่ามีปัญหา
สถานะคือมีการตรวจ
นัดถ่ายตรงนี้ไม่หน่อยสิ
ยังไม่ได้มีการตรวจโดยวิศวกร
อืม
มีแค่สำรวจเบื้องต้นแต่ว่าเจาะลึกเนี่ยเราก็ต้องรอคิววิศวกรว่านะ
อืม ที่ตรวจนี่คือเป็นลูกบ้านที่เป็นวิศวกรตรวจกันเองใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะต้องหาทีมวิศวกรที่เกี่ยวกับโครงสร้างมารับผิดชอบครับ
ที่ตรวจคือตรวจห้องหรือตรวจทั้ง
ครับ
ตรวจโครงสร้าง
ตรวจ
ตรวจโครงสร้าง
ครับ
โครงสร้าง
อื
ใช่ไหมครับ
ม
ถ้าเป็นของในส่วนห้องก็เป็นเรื่องของการเคลมประกันอะไรกันไป
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะต้องดูว่าห้องไหนที่มีความเสียหายเยอะอะไรกว่านั้นเราก็ต้องประเมินกันเป็นเคส
ครับ
ครับ
อันนี้คือตรวจกันที่บอกว่าตรวจโครงสร้างตรวจกันเองคือไม่ได้มีกระบวนการแล้วตอนนี้หน่วยงานในจังหวัด
ตรวจกันเอง ตรวจกันเอง
พอด
นี่
ยังไม่มีอะไรเลยครับ
ีเจ้าของร่วมเราเขา
เขาเป็นวิศวกร
เป็นวิศวกรแล้วก็เป็นอาจารย์ของ
หลายท่าน
สถาบัน
ครับ
ครับ ก็เลยได้ขอแรงมาช่วยว่างั้นเถอะครับ
ใช่ก็เป็นช่วยกัน
ต้องถามสสว่าแล้วตอนนี้หน่วยงานในจังหวัด
ยังไม่มีเลยครับอย่างที่ผม ส่งจดหมายไปถ้าเป็นภาพรวมของผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีคำสั่ง4ข้อ5ข้อที่เห็นนะครับมีแค่นั้น
ให้บกเป็นศูนย์กลาง
ใช่แล้วก็ทางท้องถิ่นเองก็ยังไม่มีมาตรการอะไรนะเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็เหมือนกับว่าทางเทศบาลเองก็ให้แจ้งกับทางผู้นำชุมชนแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้เทศบาลซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคือการส่งแล้วมันจะยังไงต่อนะครับ
ขออนุญาต
แต่ยังไม่ได้มีการระดมวิศวกร
ไม่ มีเท่าที่ทราบก็คือไม่มีเลยยังไม่มี
ซึ่งท้องถิ่นก็ไม่ได้มีวิศวกรอะไร
ยังไม่ มีประกาศ
ไม่มีอะไร action ออกมาเลยครับ ครับ
ทาง โยธาเทศบาลยังไม่มี
ครับ
ติดต่อเข้ามา
คือยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาเลยใช่ไหมเนี่ยคือปัญหา
น่าจะมีหลายเคส
บุคลากรก็ไม่เยอะ
โอ้โห
อันนี้
น่าจะไม่แน่ใจ
ผมว่าเสานะ
อันนี้ตัวนี้เสาตัวนี้เสา
ผมว่าหัวเสานะตัวเนี้ย
อ่า
ตัวนี้เสาอันนี้ก็เอาเรื่องกันนะเนี่ย
อันนี้น่าจะหนัก
ส่วนโครงสร้าง
อันนี้
แต่น่าจะแค่
แต่
แค่จะแข็งอาจจะเป็นตัวหลักมันน่าจะไม่เป็นไร
อาจจะเป็นส่
ส่วนฉาบข้างนอก
วนฉาบของเสา
ต้องอาศัย วิศวกรโครงสร้างติดตาม
ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
คนที่ไม่ได้กลับมาเมื่อคืนเนี่ยเขาไป
เราช่วยประสาน
ต่างจังหวัดกันฮะ
ต่างจังหวัดผมไปต่าง
คือกลับต่างจังหวัดหมายถึงว่า
ก็ส่วนใหญ่
ถ้าเป็นผู้เช่าก็ส่วนใหญ่จะออกกันไปหมด
แต่มีไปแบบศูนย์พักพิงอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ทางจังหวัดยังไม่ได้จัดนะครับยังไม่จัดสมุทรบุรีใช่ใช่
อ๋อนนทบุรีไม่มีก็คือมีแค่ที่กทมประกาศ
ใช่ใช่ครับนนทบุรีไม่มี
มาก็บ้านเพื่อนที่ผมรู้จักก็บ้านเพื่อนไม่ก็แบบกลับบ้านต่างจังหวัดเลยไปเลย
อืม
แล้วที่นอนล็อบบี้นี่เยอะไหมฮะที่ถ่ายออกมา
เมื่อคืน
เยอะก็คือเยอะนะ
ประมาณเกือบ10 ราย
ใช่
นอนล็อบบี้
เพราะว่ากลัวอยู่ตึกสูงห้องสูงแล้วสมมติว่ามันแบบมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเขากูไม่กล้าลงลิฟต์อยู่แล้วแล้วเดินไม่ทันอยู่แล้ว
อืม ก็เลยนอนล็อบบี้เลยโอเคครับ
ใช่ดีกว่า ตัวนี้ก็หมดแล้วแล้วก็เหลือชั้น12
อืม
แล้วท่อน้ำมาชั้นไหน
ท่อน้ำมี
เป็นที่ชั้น8
ชั้น8ใช่
เอาดังนั้นเดี๋ยวไปชั้น12ก่อนก็ได้ครับ
12
ชั้น12ที่ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่หรือว่า
ชั้นตู้อยู่ชั้น8 เดี๋ยวเรา
อ๋ออยู่ชั้น 8
ท้ายก็ได้ครับ
เดี๋ยวชั้น 8เราไปดูท่อแล้วก็ไปดูผู้ป่วยติดเตียงให้หน่อยได้
8 ต่อ
ไปชั้น8ก่อนก็ได้ครับอยากดูท่อ
ได้
เพราะว่าน้ำก็คือใช้ไม่ได้นะตอนนี้ก็คือใช้ได้หรือยัง
คือตอนนี้ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าเมื่อวานมันต้องแก้ปัญหาก่อน
ให้ตรวจสอบ
ตัวเหมือนตัวนี้เนี่ยมันแตกแล้วก็
ให้ เจ้าของอาคารตรวจสอบแล้วแจ้ง
มี ตรงนี้ครับห้องนี้ก็น้ำรั่วซึม
ไม่ได้บอกให้แจ้งให้บกมาตรวจสอบ
แต่ว่าไม่มีคนอยู่ เหมือนท่อน้ำมันแตกแล้วมัน
ให้ตัวเองตรวจสอบให้เสร็จแล้วแจ้ง
มาเติม
อ๋อแต่คือแก้ไขไปแล้ว
แก้ไขไปแล้วส่วนมากแก้ไขไปแล้วครับแค่ปัญหาน้ำ
สรุปมาก
อืม
อันไหนแก้ด่วนได้ก็แก้ไปก่อน
อืม
ประมาณเมื่อวานเมื่อคืนใช้งานได้ประมาณตอนตี 3ที่ใช้ได้
ครับ
ใช่แล้วต้องส่งคนมาช่วยแบบ
อ๋อดีครับดีดีเลยท่านมีน้ำใช้ได้
วุ่นวายเหมือนกัน
เป็นโยธาจังหวัดใช่ไหมที่รับผิดชอบ ห้องลิฟต์แล้วสัญญาณมัน drop
คือปัญหาแรกหลักๆตอนนี้ในแถบปริที่ตึกสูงๆก็คือยังไม่มีศูนย์รับเรื่องแจ้งให้หน่วยงานเข้ามาตรวจ
ส่วนมากกลัว
อืมครับใช่
คือที่ติดต่อกันด้วยกันในวงการเนี่ยคอนโดเนี่ยไม่มีที่ไหนหน่วยงานราชการที่ติดต่อเข้ามาเลย
ครับ
อ๋อครับ
ครับ
จะได้ทราบข่าวมาเบื้องต้นนะครับ
ครับ
อืม
จริงๆตอนนี้ที่ทางพรรคประสานอยู่ก็มีสมาคมวิศวกรโครงสร้างครับเดี๋ยวอาจจะช่วยประสานให้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
อืม
ตัวอาคารจังหวัดก็ไม่มี แล้วเราติดต่อไปได้ไหม
เราไป8ก่อนไหมหรือว่าไป12 ครับ
แบบ
ถ้า8ที่มีผู้ป่วย
แล้วก็มีท่อน้ำแต่มันซ่อมแล้วนี่
ครับแต่เขาท
ไป12มีคอนโดไหนหรืออาคารไหนได้แจ้งกับทางเทศบาลหรือหน่วยงานรัฐบ้างแล้วอะครับ มีบ้างไหมเราอาจจะไม่ได้แจ้งแต่ในกลุ่มอะครับมีไหม
ข้างในยังข้อมูลเชิงลึกยัง
เหมือนเดิมขวา
ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ทราบ
เพราะเราก็อยากรู้ว่า feedback
เพราะว่าทาง หน่วยงานราชการยังไม่มี action เราก็ไม่รู้จะติดต่อ
เราก็ไม่รู้จะติดต่ออะไรอ๋อช่องทางติดต่อเราก็ไม่ทราบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นประเด็นปัญหาอย่าง
อืม
โซนอื่น แล้วก็โซนฝั่งโซนต้นเดิม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังมาดูความเสียหายพอดี
อยู่ อ๋ออยู่ห้องนี้เหรอฮะ
อ๋อครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพอดีตอนนี้ไลฟ์อยู่นะมาสำรวจความเสียหายอันนี้ด้านในมี
ขออนุญาต
มีค่ะมีเชิญดูได้เลย
ในห้อง
อ๋อ
อ
ค่ะ
อ๋อครับ
มีฝ้านะ
ื
มี
ครับมี
ม
ฝ้า
ฝ้ามี
ค่ะ
อันนี้
อืม
จะเห็นไม่ชัดเจนเนื่องจากเป็น
อืม
เชิญ
วอลเปเปอร์
ลองดูข้างในห้องนอนค่ะมี
ถอดรองเท้าก่อน
อืม
เห็นชัดเลยค่ะ ตรงฝ้ามันไอ้นี่มาค่ะ
ขออนุญาตนะครับไม่ได้ถอดรองเท้า
อันนี้ปกติไม่มีใครอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ขออภัย
นี่ค่ะดูห้องนอนได้เลยค่ะ ฝ้ามันไอ้นี่มาเลย เนี่ยค่ะ
อ๋อโอ้มันก็แคกลงมาเนาะแล้วก็ร่วง
อืม โทษนะครับ
ครับครับเชิญเลยที
ตรงนี้มันมี
แต่เมื่อวานอยู่กันเองครับ
ไม่มีใครอยู่ปกติที่นี่ไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว
ยังไม่ได้มีให้ช่างให้อะไรเข้ามาดูใช่ไหม
ยังเลยครับวันนี้เพิ่งจะมาดูพอดีกลับจากต่างจังหวัดมา
ยัง อ๋อ
อืม
โอเค
โชคดีไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วเนาะตอนนั้นนะครับ
ครับ พอดี ช่วงนี้ไม่มีคนอยู่
อ๋อครับครับ
อืม
ลูกไปต่างประเทศมา
อืม มันก็ร่วง
แต่ก็เนี่ยรอยเยอะข้างล่างฝ้าหลุด
ครับ
แตกหมดเลย
อืม
พอดีตอนนี้สิ่งที่ผมได้รับแจ้งมาว่าเห็นส่วนใหญ่คนประชาชนยังไม่ค่อยสะดวกใจอยากมีคนมาช่วยประเมินเรื่องความเสียหายเรื่องโครงสร้างฮะก็เดี๋ยวจะช่วยประสานให้กับทาง
ได้
ครับ
สมาคมทางอะไรต่างๆครับ
ขอบคุณมากเลย
เกษียณแล้วค่ะ
อืม
ค่ะทั้งสองคนผู้ชายด้วย
อืมครับครับ
ประชาชน ค่ะ
ครับ
ฝากด้วย
อันนี้ผอ.
ได้ไม่เป็นไรครับครับครับผม
ก๊อฟครับสสสุรพันธ์ครับ
ค่ะ
ครับครับก็
ก็ทำงานอยู่ศรีธัญญาเป็นพยาบาล
อ๋อในพื้นที่เอง
แต่ตอนนี้คือเกษียณแล้ว
ครับครับก็ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวยังไงเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรเนี่ยทาง
อืม
พรรคเราทางหัวหน้าตอนนี้ก็ประสานกับทางสมาคมวิศวกรโครงสร้างเนาะ
ได้ค่ะ
จะเป็นคนที่เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างหลักให้
ได้
อืม
อ๋อได้ค่ะได้
นะครับโครงสร้างหลักของอาคารเลยว่ามันจะแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะแล้วกี่วันรู้ผลคะว่าโครงสร้าง
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับต้องลองสอบถามทางทีมงานสมาคมเขาดูนะครับเพราะว่าเรื่องคำตอบระยะเวลานี้เดี๋ยวให้ทางผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตอบไปแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับเบื้องต้นคือผมมาช่วยสำรวจก่อนว่ามี
ได้
สำรวจก่อน
อาคารไหนบ้างแล้วเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลส่งให้เขา
ได้ ได้
ครับ
วิศวกรมาประเมินเนี่ยผมว่าไม่น่าใช้เวลานาน
ครับเพราะว่าวันนี้ก็ไปอีกหลายที่เหมือนกัน
ใช่เพราะสงสารคนถ้าเขามีแต่คอนโดอย่างเดียวเขาไม่มีบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเขาก็
ครับ
นะหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับครับก็เห็นบางท่านก็ไปนอนที่ล็อบบี้ไม่กล้านอนในห้อง
ใช่เห็นบอกว่าไอ้จังหวัดนนท์เนี่ยโรงแรมเต็มเลย
อืม
เพราะว่าเขา
อ๋อเขาไปอยู่
ไม่ไว้ใจคอนโดแล้วอ่ะ
อืม
อือฮึ
อ่ะแล้วโรงแรมไม่กลัวครับโรงแรมก็สูง
ไม่โรงแรมมันจะเตี้ยกว่าไงคะอันนี้มัน
อ๋อ
อืม
จะสูงเกิน
อ๋อครับครับ
เริ่มคนเริ่มกลัวที่สูงแล้วค่ะ
โรงแรมชั่วคราว
อืม
ค่ะแต่อยากถามเรื่อง
อืม
คอนโดสูงๆที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
อยากรู้ว่ามันน่ากลัวกว่าแถวแถวนี้
อ๋อมันเนอะมีครับมีแจ้งมาละก็คืออยู่ใน
อ่าฮะ
list เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าจะอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
list ที่ทางสมาคมจะเข้าไปดูครับเพราะว่าอันนั้นจะสูงมากแล้วก็เสียหายหนักอยู่
ใช่ อ๋อค่ะค่ะเพราะเห็นไม่ลงข่าวก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเขาเสียหายขนาดไหน
เสียหายหนักครับมีภาพหลายที่ คือสื่อหลักเขาคงไม่ได้ส่งภาพไปแต่ว่าเขาส่งแจ้งมาในไลน์ในกลุ่มของสสจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็ทั้งบันไดหนีไฟห้องทุกห้องคือแม้แต่ตัวทางลงเนี่ยก็คือพื้นกระเบื้องคือทุกอย่างเนี่ยแบบเสียหายหนักมากครับตรงนั้น
อืมค่ะเนี่ยแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันก็คิดอย่างเงี้ยสงสารเขาอะ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปสำรวจกันต่อครับ
ได้ค่ะได้
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ลืมถอดรองเท้า
ไม่เป็นไรครับ
เขาเขียนยัง
ครับ จริงเหมือนวันนี้ที่เลือกมาที่นนทบุรีก็เพราะว่าทางการบริหารจัดการของส่วนราชการก็เหมือนว่าอาจจะเป็นช่องโหว่บางอย่างที่เราเห็นผู้ว่ากทมก็สามารถรับมือสถานการณ์ได้เร็วใช่ไหมพี่ก๊อฟแต่ว่าในเขตปริมณฑลก็มีตึกสูงพวกนี้อยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ เยอะใช่ครับ
นะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการตอบสนองต่อส่วนราชการเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราเองสสในพื้นที่เรามีคำถามเยอะครับเพราะว่าเราเองก็ได้รับ การร้องเรียนแล้วก็แจ้งมาทั้งรูปถ่ายเองทั้งการโทรศัพท์มาด้วย
ครับ อืม
เรื่องของการจะทำยังไงในสถานการณ์ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเข้า ช่วยเหลือดูแลโครงสร้างอาคารหรือว่าการอยู่อาศัยอย่างที่บอกครับถ้าคนมีกำลังก็ไปอยู่โรงแรมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบ
อืม อืม
ไม่สามารถที่จะไปอยู่
อืม
เนี่ย
นะครับ
มันมีรูปที่แตกจากข้างนอกเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เนี่ยน่ากลัวอยู่นะตรงเนี้ยผมว่า
อืม
เออ ที่ส่วนผนังแตก
เข้าไปข้างในเลย
เข้าไปข้างในเลยลองเข้าไปเลย
ดูได้ว่าเขาอยู่ครับ
อืม
โอ้ครับ ถอดรองเท้า อ่ะเชิญเชิญได้ครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลย
ครับ
อ๋อนี่เข้ามาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ คือมัน
แต่นะเจ้าของบริษัท
เปิดไฟด้วย
ที่
ไม่ใช่เปิดไฟรอบห้อง
อืม
สองเลยค่ะ
เลย
ไม่เป็นไรครับเห็นอยู่ครับ
พักเลย
พวกน้ำประปาอะไรพวกนี้เสียหายไหมฮะท่อไม่แตก
ช่วย รอบปริมณฑล เพราะว่ากทมคิดมันไปแล้ว
คือพูดตรงๆค่ะพอขึ้นมาเมื่อวานเราก็
ทางนี้ยังไม่เคย
เรื่องงานแล้วครับมันยืน
รีบกลับเพราะไม่ค่อยแบบสบายใจก็
วันนี้
ครับ
เลยไปที่บ้านเพิ่งกลับมาเนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้
เพราะที่นี่เราพักที่ทำงานข้างในนี่ก็คือแบบ
ตอนนี้ยังไม่ติดต่อมา เดี๋ยวเลยครับไม่
เหมือนกับว่าเป็นที่พัก
ครับ ครับ
เนี่ย
อืม
เผอิญโชคดีว่าเมื่อคืนกลับไปค้างที่บ้าน
อื
อืม
ม ตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้อยู่ตรงไหนกันครับ
ก็
อยู่ที่ทำงานค่ะกำลังประชุมอยู่ใน
อยู่ที่ทำงาน
อ๋อ
อ๋อ
กระทรวงนะคะ
ครับ
กระทรวง
อยู่กรมควบคุมโรคตรงนี้ค่ะ
สะสม
อ๋อกระทรวงสาธารณสุข
อื ม
อยู่ชั้นไหนครับตอนนั้น
อยู่ชั้น4ค่ะอาคาร2ชั้น4
อ๋อก็ยังรับแรงได้อยู่ในชั้นสี่
ค่ะก็รู้สึกได้เลยว่ามัน โยกเยกค่ะ
อืม
อืม
มันงุนงินทุกคนก็แต่เมื่อวานนี้ก็คือเรียกรวมผลได้เร็วมากนะคะจาก
อืม
โอ้ดีครับ
ลงไปข้างล่างกับทางกรมค่ะเร็วเหมือนกันค่ะ
อืม ครับครับดีเลยครับอย่างนี้
ครับ
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทั้งพื้นเนี่ยคือ
มันมองไม่เห็นเนาะ
อืม
มันเดินแล้วมัน
อืม
ใช่ใช่สัมผัสได้
สัมผัสได้นะ
มันรู้สึกแบบมัน
ใช่ มันน่าจะเคลื่อน
อืมครับ
ใช่
คือทางพรรคที่เป็นคนประสานทีนี้มันได้เกิดความรวดเร็วเพราะว่าทางนู้นติดปัญหาว่าก็ไม่ได้
โชคดี อ๋อ ค่ะ
มาถึงตอนนี้เราก็ไม่ทราบสาเหตุเขาอะนะ
คือตอนนี้ทางพรรคเราพยายามประสานกับสมาคมวิศวกรโครงสร้าง
อืม
ใช่ครับ
เพื่อที่ว่า
เราโชคดีมากค่ะที่เราเลือกพักแล้วเรา
ครับ
อ๋อ
ไม่เคยคิดค่ะว่าจะได้รับ
ไม่ขนาดนั้นครับครับโอ้ยินดีครับ
แบบว่า เวลาแบบเนี้ยค่ะมันเหมือนว่ามันเสีย
ครับ
มันขาดความมั่นใจทุกอย่างอะเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับ
อืม
แต่เราก็แบบเราอยู่ที่นี่โดยรวมก็ดูแลดีมากอะแต่ตอนเนี้ยก็คือพอมันเกิดเหตุแบบนี้มันก็เนาะ
อืม
ครับ
คือทางพรรคเนี่ยเขา action มา
อ่ะ
ไวมากเมื่อเช้าติดต่อ
โหดีใจมาก
เข้ามาเลย
ครับ
เลยค่ะจังหวะดีมากเลยเนี่ย
ครับ เป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาเลยครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
เพราะเราเห็นว่ากทมขยับค่อนข้างเร็ว
มีคนข้างเร็วใช่
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือมีระบบอะไรในการจองคิวอะไรค่อนข้าง
อื
เร็วอยู่แต่ว่าพอเป็นปริมณฑลเนี่ยรู้สึกว่าตรงนี้ยังไม่ได้มี
ม ค่ะ
ชัดเจนมากนัก
อืม
ค่ะ
เลย
ครับ
เมื่อเช้าดูที่สัมภาษณ์นะคะผู้ว่าจะบอกว่าถ้าเป็นเขตกทมนะ
ครับ
อืม
จะมีวิศวกรที่ว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านชาติ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือติดตามข่าวอยู่
ใช่ครับสภาวิศวกรกับใช่ครับ
อืม
แต่ก็ยังคิดนิดหนึ่งว่าเอ๊ะเราอยู่นนท์เนี่ยเราจะ
อืม
มีใครมาดูแลอย่างเงี้ย
อ่าครับครับมาแล้วครับ
เมื่อกี้พอดีทำอะไรเสร็จทำไมมาวันนี้แล้วบอกว่ามันเป็นยังไงแล้วก็
อืม
ไม่แน่ใจก็เลยตัดสินใจกลับมาดูห้องเลย
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นพี่ก๊อฟนี่แหละครับสส
โชคดีมาก
ครับ
เขตดีที่
ค่ะ
ครับ
ชี้ให้เห็น
ขอบคุณ
ครับครับ
ประเด็น
มากๆค่ะ
ครับครับ
ครับว่าแบบแถวๆนี้ตึกสูงก็เยอะแต่
ค่ะ
ใช่ใช่ครับก็เราเองก็กังวลอย่างที่บอกครับคือได้รับแจ้งมาเพราะว่า
ว่าอืม
ความไม่มั่นใจของคนที่อยู่อาศัยอันนี้ผมเข้าใจดีเลยเพราะว่ามันก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเราอยู่แล้วเราก็กังวลสุดท้ายเราก็ต้องหาทางออกอย่างที่บอกคือถ้าโครงสร้างมันแข็งแรงเนาะอะไรพวกนี้มันซ่อมแซมได้ถ้าโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยผมก็เชื่อว่าประชาชนก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายใจครับไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ ร้อนมากไหมคะเนี่ยคุณดีม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อยู่ได้ครับ
แล้ว
ครับก็
ค่ะ
เกิดเป็นเหตุซึ่งน่าเฉพาะไม่เป็นไร
ครับครับก็เดี๋ยวยังไงไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวจะไปดูอีกหลายที่เหมือนกันนะครับมีอะไรก็
ฝากด้วยนะคะ
ได้ไม่ต้องห่วงครับมาถึงแล้ว
ได้ได้ครับ
ค่ะ
ยังไงเราดูแลเต็มที่ครับครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
มากค่
ขอบคุณนะ
เมื่อ
ะ
ครับ
ครับครับ
คืนพักนี่ไหมครับหรือว่าเมื่อคืน
ไม่เลยไม่กล้าเลยค่ะ
กลับไปบ้าน
คือมาเห็นสภาพ
รีบ
ไม่กล้าเลย
แล้ว
แบบพอเห็นแล้วเราก็ไม่รู้จะ after shock มากอะไรมากคือมัน
อืม
เมื่อวานเกินครึ่งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะมุมนี้แบบห้องมันอยู่ตรงนี้พอดี
ได้
ใจว่ายิ่งเขา
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ
เราจากข้างนอกไปข้างในเลย
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
แต่เมื่อกี้ไปมาสองชั้นก็บริเวณที่จะราวก็จะเป็นช่วงนี้ของอาคารเนาะ
เออใช่เหมือนมันเทมาด้านนี้ดินด้านนี้อาจจะผมไม่แน่ใจโครงสร้างมันอาจจะมีการเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูครับ
ฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้จะมากกว่าใช่ไหมคะ
จะเจอแต่ฝั่งเนี้ยครับไปตรงนู้นจะไม่มีแล้วครับ
อืม
อืม ได้ครับ
แต่ที่สำคัญสุดเรื่องความเชื่อมั่นนะนี่พูดในฐานะคนอยู่คอนโดเหมือนกัน
ความเชื่อมั่น
ค่ะ
เมื่อคืนก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปถ้ายังไม่มีการรับรองโดยวิศวกรว่าโครงสร้าง
ค่ะ
อืม
ปลอดภัย
ใช่ค่ะเราจะระแวงหมดเสียงอะไรนิดนึงก็แบบ
อ๋อใช่เนอะ
อาคารเป็นอะไรไหมแล้วภาพของเราที่แบบตึกที่มันถล่มลงมาดู
เพราะว่า
อืม
แล้วแบบโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันเนาะมันมองเห็นไงคะ
เข้าใจครับเข้าใจ
อืม
เสร็จแล้วก็โอ้ยทำไงแบบกว่าจะแบบมันผ่านกลางคืนไปได้ก็เลยก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แล้วก็นึกถึงว่าคนที่แบบว่า เราไม่มีทางเลือกอะจะทำยังไงใช่ไหมถ้าจะอยู่อย่างเงี้ย
เออใช่ จริงครับจริงครับ
อยู่แบบไม่มั่นใจอะ
อืม
ทั้งที่ตรงนี้ถ้าพูดตรงๆนะนะคะแบบมั่นใจนะแบบว่าแบบดูเขาก็แบบดูแข็งแรงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ครับ
แต่พอมาเจอแบบนี้เราแบบมันอย่างนี้เลยเราก็แบบ
อืมอืม
แล้วคืนนี้พักไหนครับ คืนนี้พักที่ไหน
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ได้
ก็เดี๋ยวยังไงเรา
ควรจะกลับบ้านก่อนใช่ไหมคะ
คือใช่คือเดี๋ยวเราจะต้องทางพรรคคงพยายามประสาน
ดีครับ
อืม
จริงๆทางสสพื้นที่ได้ประสาน
อืม
วิศวกรมาแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้า
ค่ะ
ได้เข้ามาตรวจพรุ่งนี้เนี่ย
อืมครับ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ถ้าตรวจแล้วว่าโครงสร้างไม่เป็นปัญหาก็อย่างน้อยจะ
อืม
ก็
ได้สบายใจในการเดินเข้าเดินออก
สบายใจเนอะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าตรวจแล้วยังไม่ปลอดภัยก็อาจจะต้องเว้นระยะก่อน
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวรอสรุปนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดำเนินการผ่านทางนิติอีกทีหนึงนะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณ
ครับครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้แต่มาโชคดีมากเลย
<laughs>
เรารถขึ้นมาจอดก็มั่นใจไหมอะไรไหมก็เลยยัง
ถือว่าจังหวะดีมาก จริงมุมนี้มันแบบอากาศดีด้วยนะคะ พอดีเป็นห้องพักเวลาวันทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยแบบว่า
ไม่ได้ครับมันเป็นหน้าที่ พวกเราอยู่แล้วครับ
ค่ะไม่เคยได้รับการดูแลแบบนี้
ผมก็เป็นหนึ่งเสียงที่เลือกนะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมคนพื้นที่นนท์
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
มีหน้าที่ดูแลประชาชน
ครับครับครับเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
ดูแลให้ตลอดนะคะเนี่ย
สวัสดี
โอ้
แบบว่า
ครับสวัสดีครับ
ดูแลตลอดอยู่แล้วครับดูแลตลอดอยู่แล้วครับ
เป็นครั้ง
อ๋อผมเป็นลูกบ้านแต่เป็นวิศวะอยู่ครับครับ
เป็นครั้งแรกเลย
อ๋อก็คือช่วยดูเบื้อง
อ๋อครับครับยินดีครับ
ใช่
ต้นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับใช่ครับครับแล้วก็เอาเพื่อนๆวิศวะมาครับ
ครับ
อืม
อืมครับ
พอดีทางพรรคเองก็ได้ประสานกับอาจารย์อมรนะวิศวกรโครงสร้างนะครับก็
ครับ
เดี๋ยวคิดว่ายังไงในเบื้องต้นเราก็จะดูเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ภาพถ่ายส่งมาให้ทางอาจารย์เขาประเมินก่อนแล้วก็อาจจะเข้ามาดูหน้างานอีกทีว่าโครงสร้างหลักนะคำว่าโครงสร้างหลักก่อนเพราะว่าไอ้พวกนี้มันคือโครงสร้างอาจจะเป็นพวกโครงสร้างตกแต่ง
อ๋อครับ อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะให้ดูโครงสร้างหลักว่ามันปลอดภัยไหมเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านบอกก็กังวลเรื่องของการเข้ามาอยู่ครับ
อืม
อันนี้พี่ก็ดูเบื้องต้นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เดี๋ยวถามเพื่อนๆดีกว่า
เป็นไงบ้างครับเอาสัมภาษณ์เลยเอามา
เอาเพิ่งมา
เพิ่งมาถึงอ่ะ
สัมภาษณ์เลย
เพิ่งมาถึง
แต่ว่า
แต่ดูมันเป็นคิวคอนไอ้เป็นอิฐก่อ
อ๋อ เป็นก่อ
ใช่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 
อิฐก่อซึ่ง
มันไม่ได้ไอตัวโครงสร้างมันก็ยังอยู่อันนี้มันเป็นเพราะเวลามันสั่นมันคง
ใช่ใช่เป็นวัสดุตกแต่ง
ครับ
อิฐก่อมันก็จะแตกร้าว
แต่เท่าที่ดูคือเสาไม่ได้เสียหายอะไร
อืม อืม
อืมนั่นแหละครับนั่นแหละ
แล้วตัวเสาตัวโครงสร้างหลักไม่น่ามีปัญหา
อืม
แล้วก็ส่วนที่แตกน่าจะเป็นส่วนที่เป็นผนังที่ไม่ได้รับแรง
อืมครับ
ครับ
อืม
อืมครับ
ก็อย่างน้อยถ้ามีวิศวกรทางสมาคมเขารับรองก็จะได้สบายใจกันทั้งโครงการเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับจะได้ช่วยๆกันหลายๆหลายๆทางนะยินดีเลยครับโอ้โหนี่แบบดีมากจังหวะดีที่ได้มาอยู่
ครับครับขอบคุณมากครับ
ได้มาเจอ
ที่นี่พอดีนะก็ได้ประเมินให้กันเบื้องต้นขอบคุณครับ
ใช่
อยู่ตรงห้องนี้พอดี
อ๋ออยู่ตรงห้องนี้ด้วย
อยู่ห้องนี้พอดีครับครับ
พอดีเพื่อนมาก็เลยเพิ่งมาถึง
พอดีรู้สึก
อ๋อครับ
ผมเพิ่งมาถึง
ว่าตรงชั้นกลางมันจะมีความเสียหายเยอะหน่อยการแกว่งของเขา
ครับครับ
ครับ
อืม เมื่อคืนตอนเกิดเหตุพี่อยู่ที่นี่เลยไหมครับ
ภรรยาอยู่นะ
ภรรยาอยู่
ภรรยาอุ้มลูกมาแล้วเจอภาพนี้กำลังแตก
โอ้โหคือกำลังไหวแล้วตรงนี้แตกเลย
ช็อกเลยครับกำลังช็อกเลยครับ
แล้วทำไงครับ
วิ่งลงไป
อ๋อก็
ตรงโถงลิฟต์นะฮะครับโถงลิฟต์มีบันไดหนีไฟครับ
อืม โอเคครับ
โอเคได้
งั้นก็เป็นกำลังใจให้นะยังไงขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
มากครับ
ผมขอบคุณ
เราจะรีบมา
ขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
งั้นก็แสดงว่ามันเป็นอิฐม้วนแต่ก็เป็นอิฐ
งั้นเดี๋ยวเราไปไหนนะชั้น8
ชั้นแปด ตอนเกิดเหตุนี้จินเห็นรอยแคลกต่อหน้าเลยปะ
ใช่
โอ้โห
คือผมมัน โยกใช่ไหมแล้วก็พอเรารู้ตัวเป็นแผ่นดินไหวเพราะว่า
อืม อืม
ประชุมกับโรมอยู่แล้วโรมบอกว่าแผ่นดินไหวก็เลยโอเคน่าจะเป็น
อืม
อืม
ทั้งหมด วิ่งออกมาตรงเนี้ยแล้วก็เห็นมันร้าวต่อหน้าต่อตาเลย
อืม โอ้โห
แล้วก็ลงไปมี4 คน
คือเป็นผู้ประสบภัยของแท้เลยนะครับเนี่ยจิน
ลงไป คือแบบระหว่างลงนี่คือเราแบบ
ลงก่อน
นับ ตั้งสตินับถอยหลังเนี่ย29 18คือลงทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไม่รู้ว่าจะถึงขั้นไหืน
อ ม
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็เดินแล้วพอไปชั้นล่างสุดครับมันท่วมเลย เพราะว่าไอ้น้ำจากสระว่ายน้ำอ่ะมันกระชอก
อ๋อมันก็ฉอลงมาอืม
แต่ถึงพื้นแล้วก็ ยังเครียดกันอยู่นะเพราะว่าเรารู้ว่ามันจะมี after shock ไง
อืม
แล้วในพื้นที่ลาดพร้าวอ่ะมันตึกสูงเยอะมาก
อืม
อืม
ก็ต้องเลยต้องเดินพยายามหาพื้นที่ที่มันแบบว่าดูไม่น่าจะมีตึกสูงเยอะ
อ๋อก็คือโล่งๆหน่อย
แล้วไม่มีมือถือคือไม่รู้เลยว่า ไม่สามารถได้รับการเตือนภัย
ดียังใส่เสื้อผ้าลงมาได้ อืม
หมดแล้วเนาะ
อุ๊ยระวังฝากล้องนะครับเดี๋ยวตกลงลิฟต์
อันนี้เดี๋ยวเราไปห้อง ครับ
สวัสดีครับคุณลุง
โอ้ฝั่งด้วยเหมือนกันนี่นะ
อยู่ไหมเอ่ย คุณลุงครับ คุณลุงครับ
นอนอยู่หรือเปล่าครับไม่เป็นไรก็ได้มั้ง
น่าจะหลับน่าจะพักก่อน
คุณลุงอยู่แล้วก็มีผู้สูงอายุอีกสองท่านดูแลคุณลุงอีกที
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เขาเป็นพี่คุณลุงที่นอนอยู่ตรงนี้
สามท่านก็คือสูงอายุหมดเลย
สูงอายุหมดเลยใช่ครับก็มีคุณลุงกับคุณป้า
แต่อีกสองท่านก็คือเคลื่อนย้ายตัวเองลงมา
ใช่คุณลุงคุณป้าใช่ครับ
ครับอ๋อ
อาจจะงีบหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อย่ากวนก็เลยครับ
เมื่อผมว่านะครับ
อย่ากวน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกวนดีกว่าครับ
ตอนนี้อาคารจอดรถคือ
ใช่ครับ
มีอาคารจอดรถ
ใช่ครับ
ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ
จุดคือผมมาแนะนำให้ลูกบ้านอย่าพยายามอย่าจอดดีกว่า
อย่าพึ่งใช่ไหม
อื
ใช่ครับ
ม
แต่บางคนเขาก็อยากจะจอดครับ
อ๋อครับ
แต่คือเราก็ให้คำแนะนำบน
ใช่ให้แนะนำคือเราบอกก่อนให้แต่คนตัดสินใจก็คือลูกบ้าน
วิจารณญาณเราเองถูกไหมที่ยังไม่
อาจจะเป็นการตัดสินใจของลูกบ้านเองอ๋อเข้าใจครับ
เหมือน ถามว่านอนได้ไหมขอกลับไปนอนได้ไหมก็อยู่ที่ตัดสินใจเลย
อืม
เราก็แค่ให้ไม่ให้เขาใช้ช่วงระยะเวลานี้ ใช่
แล้วเมื่อวานมีคนเขาขึ้นมาขอเอาของเนี่ยครับ
มีครับ
แล้วเราปล่อยขึ้นมาพร้อมกันมีจำกัดจำนวน
ก็ มีจำกัดมีส่วนมากจะจำกัดเวลามากกว่า คุณลุงน่าจะหลับพี่กว่า
โอเค
คุณลุงน่าจะหลับ
อ๋อคุณลุงคุณป้าไม่อยู่คุณป้าไปซื้อยาค่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะไปรบกวน
คุณลุงแก ตอนนี้แก
เดี๋ยวไปรบกวน
คนป่วย
ใช่ใช่ตอนนี้แกแผลติดเชื้ออยู่
ใช่ครับ
โอ้
แต่ว่ายังพาไปโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะ
ใช่ลง
ทำเวลาได้ดีมากเลย
ได้เวลาพอดี
นะครับทำเวลาดีมาก
อีกจุดหนึ่งเรานัดไว้4 โมง
4 โมงครับแต่ใกล้ๆครับใกล้ๆกัน ซิตี้
จากการประเมินเสียหายหนักกว่าหรือน้อยกว่า
ก็ น่าจะหนักกว่านี้ครับที่เขาส่งมานะ
เดอะซิตี้อยู่ฝั่งไหนครับต้องกลับรถไหม
ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เบสนะครับ
อ๋อต้องกลับ
ต้องกลับรถ
อ๋อซิตี้โฮม
ซิตี้โฮม อันนี้ก็สูงพอๆกันนี้มั้ง20 กว่า
พอๆกัน
รู้สึกเขาจะมีสองตึกนะครับ
สองตึกใช่สองตึกเลย อันนั้นก็รอเหมือนกันครับ
แต่ที่ใกล้สุดก็คือพักแรม
อันนั้นก็รอเหมือนกันผมโทรไปก็ผู้จัดการก็บอกโอ้โหดีใจมากเลย <laughs> ไม่มีหน่วยงาน
ยินดีครับที่มา
อันนี้ก็อยู่ในวงเดียวกันนะใช่ไหมครับเวลามีติดต่ออาคารสูงอะไรก็จะอยู่ด้วยกันครับดีครับดีครับเดี๋ยวมีอะไรจะได้ประชาสัมพันธ์กันนะครับ
เพราะว่าเวลามีกิจกรรมทาง
อ๋อมีกิจกรรมก็จะได้ตึกสูงจะได้ทำด้วยกันดีครับ
เขาก็จะแจ้งมาทาง
โอ้ดีครับดีครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะ
ตั้งแต่รอบผ่านมา
สูงจะได้ทำด้วยกันดีครับโอ้ดีครับดีครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะ
เขาก็จะแจ้งมาทาง ตั้งแต่รอบผ่านมา
ครับ
ยินดีครับ
ครับ
ครับครับ
ก็วันนี้เป็นจุดแรกที่มาที่เอกสินเพลสคอนโดครับก็มาพร้อมกับผอ.ก๊อฟนะครับแล้วก็มาพร้อมกับคุณไอติมแล้วก็อาจารย์เดชรัตน์
ครับ ครับ
นะครับก็มาสำรวจ
ผมพิพัฒน์บริษัท PK Asset Management ครับ
ครับผม
ครับ
ผมครับ
ครับก็ได้รับแจ้งไปว่ายังมีคนที่อยู่อาศัยที่นี่อีกหลายส่วนที่ยังไม่กล้ากลับเข้ามาอยู่
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งก็ทราบว่าในพื้นที่นนทบุรีแล้วก็ปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนะครับแล้วก็สมุทรสาครเนี่ยยังมีอาคารสูงอีกเยอะ
ครับ
ครับ
นะที่อาจจะยังไม่มีคนเข้าไปสำรวจให้นะครับวันนี้ก็ได้รับประสานมาก็เลยพยายามมาสำรวจจุดแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะประสานกับสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะในการส่งวิศวกรเข้ามาสำรวจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่อยู่อาศัย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับยินดีมากเลยครับผมที่มา
ครับผม
ในวันนี้ครับผม
ครับ
ครับก็ยินดีเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่ครับ
ครับยินดีครับเป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ของพวกเราครับ
คือก็เป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาที่นี่เลยครับ
ครับ
เป็นหน่วยงานอะไร
พวกเราดีใจมากครับผม
ครับครับ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการเรื่องของการตรวจสอบให้นะครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนของมาตรการที่จะขอเยียวยาต่อไปเราก็กำลังรวบรวมกันอยู่ครับเดี๋ยวอาจารย์เดชรัตน์ก็มีช่วยรวบรวมข้อมูลอยู่บ้างนะครับในเรื่องของเงินชดเชยที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีการสื่อสารต่อครับก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวเดินทางไปที่ต่อไป
ใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่ครับที่ที่สองครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ